ครับผมสวัสดีครับผมเนาะ หาหมองนอนเว้นได้อพี่น้องเด้อ ขอมาหาปูสาดนอนเว้นเด้อ ไม่มีจะมีคนมานำมาเนาะ จะมีคนมากวนนะสินอนเว้น นะ ปูสาดเรียบร้อยแล้ว ปูสาดเรียบร้อยแล้วครับผม น้ำพร้อมเสื่อพร้อมนอนเว้นได้นะครับผม <laughs> นะครับผมก็ มาหาหม่องสงบรู้สึกว่ามันจะว้าวุ่นเหลือเกินนะวันนี้วันนี้ก็ว้าวุ่นกัน นะครับผม นะครับก็มีเพิ่นเสียบุญเฮ็ดท่านนี่ยังของเพิ่นนะเขาก็สิมานอนหานอนหม่องนอนเว้นแล้วเพิ่นพากันว้าวุ่นอยู่ฝุ่นก็ปล่อยเขาเจ้าไปนะครับผมเนาะส่วนเฮาก็สินอนเว้นนะพี่น้องเนาะ อืม อืม นอนเว้นเท่านั้นแล้วหาเดี๋ยวมีคนว่าถึงนะ เผื่อได้มีคนพูดถึงเนาะ เราก็นอนนะครับผมได้คอนเทนต์เลยได้คอนเทนต์อีกโอ้คนนอนเว้นกับมาเอาเปรียบ เอฟ ซี เนาะโอ้ย เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยกับมานอนเว้นพี่แล้วโอ้ใครอึ้งดึงได้บัดนี้ <laughs> ใครอึ้งดึงเลยใครอึ้งดึงเลย นอนเว้นแล้วนะพี่น้องเด้อ เงียบสงบดีครับเงียบสงบดีไม่มีอะไรก็หานอนเว้นน้ำหอมใหม่หอมไหลไปเนาะโอ้ อ่าเพื่อได้มีคนกล่าวถึงเนาะ เนาะรู้สึกว่า รักเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยพูดถึงเราแล้ว เราก็เลย หาหมองนอนนะฮะเขาไปว่าให้คนที่นอนนะครับผมนอนนอนถ่ายคลิปนะ ก็เลยต้องเออกูก็นอนมั่งแล้ววะ เผื่อเขาจะพูดถึงมั่ง นะอุตส่าห์อุตส่าห์เปิดตัวจะดูใจ โอ้โหไปไป พูดให้คนอื่นเฉยเลยไม่พูดให้เราแล้ว <laughs> รักเขา มันสิว่าบุญว่าบุญจักหน่อยได้พี่น้องนะ ก็หาหมองนอนเว้นไปซะแล้วโอ้ยบรรยากาศดีนะครับผมบรรยากาศดีท้องไร่ท้องนานะครับผมเบิ่ง โอ้ยทงทงไฮ่ทงหน้านะพี่น้องมันก็ดีปานนี้เลยนอนเบิ่งฟ้านอนเบิ่งขี้ฟ้าอยู่ใต้ร่มไม้โอ้ยแดดส่องตา นะครับดูบรรยากาศนะครับผม เอส ซี นะ บรรยากาศอยู่นี่ก็เย็นดีนะครับไม่ร้อนนะครับผมอยู่ใต้ร่มไม้นะครับใต้ร่มไม้นะ เออฮะ หาลาพานอน เข้ากับ มันสิละ ได้ยินเสียงรถ พวกนั้นอย่ามากวนเด้อ นะครับเดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันจะมากวนเราจะนอนสักงีบก่อนนะ พวกกสินอนอยู่นี่แหละ นอนหน่อยครับไม่ไหว มันมาแล้วมันพากันมาแล้ว โอ้ยหมู่นี่นะอุตส่าห์มาหลีนอนอยู่
โอ้สบายเนาะ
อุตส่าห์มาหลีนอนอยู่หมู่ฮานี่ เผื่อเขาจะเอ่ยถึงมั่ง อุตส่าห์มาหลีนอนเนี่ยเผื่อเขาจะเอ่ยเบิ่งนะหลีมานอนโอ้ย เบิ่งหมู่ฮานี่ สากูมาหลีนอนเหรอสูก็ยังนำกูมาอยู่ อุตส่าห์มาหลีนอนเว้นแล้วยังมานำเขามาอยู่เบิ่งดูมันพากันมาละบัดนี้ โอ้ ข่อยมาหลีนอนเหรอเด้เอฟซีเด็กน้อยหมู่นี่ ว้าย ใช่ล่ะพี่โก เด็กน้อยหมู่นี่มันนำมาอุตส่าห์มาหลีนอนแบบสงบสงบอุตส่าห์มาอยู่ทั้งปลายหน้าแล้ววันนี้
หิวเขาห่วย
หิวเขา
เออสมาหางมปลางมปูด
โอ้หางมปลาหางมปลาจี้
จีน เอาเอาทุกไป
<laughs> เขาสุไป
บอกว่ากูหิวข้าว แคมปิ้งแคมปิ้ง
มากันทำอะไรมาทำอะไรกันนะคะมา
เรามาปุกนุกกัน
มาปุกลุก
เรามาแคมปิ้ง ปุกนุก
เรามาปุกลุกกัน
เพราะว่าเรามาเยอะไงถ้าถ้ามา
อุตส่าห์มันแอบมานอนอยู่คนเดียวแล้วก็ตามกันมาเนี่ยเป็นกระบวนเลยเนี่ย
stop แน่เห็นแล้ว stop คลิปก่อนเห็นแล้ว
มันก็ว้าวุ่นนะสิเบิ่งได้ครับผมว่า
เห็นแล้ว โอ้ย
ข่อยนี้มานอนอยู่นี่ตังวัดอยู่ไก่ปันไดผู้ไหนครับผมตา
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุหลานลุงพลนะครับ
ดมันพากันอยู่ร้านกาแฟพุ่นนะ นี่มานอนอยู่นี่ก็พากันมากวนครับเบิ่งดูแต่ละคนนะ
ผมคนใต้ตาคอยดอก
โอ
อื้ม
เบิ่งเบิ่งเออนี่ขี้โพ
อย่ามาถ่วง
เออขี้โพเกาขี้เพอ
ดูหุ่น
พุ่นนะ ฮะ
เฮาเฮามาอย่างกันนี่
ติดกล้องไว้ต้นดู
เอา
เดี๋ยววันนี้เรา
ติดกล้องไว้ต้นดู
เรามาทำอะไรกัน อย่าหาวอย่าหาว อันนี้เรามาทำอะไรกันวันนี้
เว้ยถ้ามาอังสิกับสิปุกนุกเลยเนาะ
ปุกนุกเหรอ
เออ
วันนี้เรามาปุกนุกกันนะครับผม
มาปุกนุกกัน
ทำอะไรกันนะพี่
คอยเอาศาสตร์มานอนคอยกะกะว่าสินอนแหละหิวเขาละบาดนี้มาละบาดนี้
หิวเขา เอาเกิดไปหางมปลาปะ หาปลามาจีเทียงง่ายไป
เออหาปลากินกันเปล่าปะ
พี่นาทีพี่นาทีไหนๆก็มาแล้วไหนๆอยากจะผ่านเข้าพื้นที่นะพี่นาทีต้องไปงมปลาให้ผมก่อน
ฮะ
ปลาหลายเด้ปลามัน
ไปพี่โก
บืนมัน
ไปหาปลากันดีกว่าเราไปเดี๋ยวเราไปหาปลากัน
ไปเดี๋ยวเราไปลุยปลากัน เจฝากไงเจ
ไป เดี๋ยวเราไปหาปลาให้นุพาไป
ไอซิดเราไปหาดอก วันนี้เราเราจะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้เรา
อุตส่าห์นีลี่มานอนอยู่พี่เหรอแม่
เจ้าบริยกดอกมื้อนี้นะเขาเห็นแล้ว
เบิ่งดู โอ้
วันนี้เรา
เห็นแล้วบ่ได้ยกเลย เห็นแล้วบ่ได้ยกเลยบาทนี่
เตรียมตัวเลยได้นี่เขาจิตนะหาวัตถุดิบเห็ดกินเที่ยงนี่นี่นะ
โอ
เออลุง้มาอยู่เขากับมาหลักปูหลักปลาคนจังหน่อย
โอ้โหเตรียมตัวแล้ว
เออ เบิ่งในป่ายังบ่ได้อยู่หูเลยเตรียมของมาแล้วเบิ่งแน่
เอ
กูน่ะ
อ
ว้ายบุญแล้วก็เตรียมพร้อมเนี่ยเขามาปลุกนุกกันเนาะ
มันมันต้องได้ไงมันต้องได้ชัวร์ไง
เอาเราเราเตรียมมาเราก็เตรียมมาแต่เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบ
เออนี่
เนี่ยเครื่องปรุงนี่
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวละครหลักแนว
อสิ สิก้อยปลาบ่
แมน
ก็ไอเดี๋ยว
อันนี้ก็คือเราเตรียมมาฮะ
ไอ้มาหาปลานี่เฮ็ดหยังกิน
ไว้เขาก็ว่าสีก้อยแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดหยังกินก่อ
ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดหยังก่อ
เห็นยัง
ได้ปลามาเฮ็ดหยังกินก่อ
เอามาก้อยมาย่ำนี่แหละ
<laughs>
เอามาเห็ดยังกินสัน
กูว่ามึงสิเล่นน้ำกู ลาบแล้ว
โอ้ลาบแล้ว
<laughs>
โอ้ย
กูว่ามึงสิเล่นลาบแล้วน้ำกู
ลูกๆไปหางมปลาไป
เดี๋ยวกูว่ามึงสิเล่นลาบแล้วน้ำกู
ฮะ เอาสรุปจะกินลาบแล้วบ่
อันนี้สดๆเลย
ฮะ
สรุปสิกินลาบแล้ว
ถ้าได้ปลามาเฮ็ดจังได๋ท่านน่ะ
โอ้ยลาบแล้วแล้ว
เอากัดละปลาดิ
ฮะ
กับปลาดิ
เอาที่มือมึงออกไหม
กะปลานั่นล่ะ
เอากับมึงไปงุ้มป่ามา
เออกะสิเอามาเฮ็ดลาบแล้วได้ปลามาน่ะ
เอา แล้วลาบแล้วกันใส่แล้วตัว ละปลาละปลามึงเสียไปไปใส่ป่ะนี่นะ
โอ้ย
ไปหาเอาเลยนะ
กะไปหาปลามาแล้วก็สิมาเฮ็ดลาบแล้วกิน
เอาละปลาที่ได้มาละป่ะนี่
เอ้ยเราเฮ็ดมันเบิ่ง
<laughs>
ก็ยังว่าลาบแล้วลาบแล้ว
เอาละปลาละที่ได้มาล่ะ
กะปลานั่นล่ะแต่สิเอามาเฮ็ดลาบแล้ว
เอาเอามึงฟังกูนะมึงฟังกูนะมึงไปหาปลามา
เออ แมน
เออแล้วมึงได้ปลามา
แมน
แล้วมึงเสียยังกิน
ลาบแล้ว
แล้วปลามึงล่ะ
ก็เอาปลาน่ะมาเฮ็ดลาบแล้ว
โอ้ยกูระปวดหัว
<laughs> เอา แล้วก็แล้วตัวแล้วมึงเอาแล้วมาจะใส่
ก็สิไปงมปลาแล้วก็สิมาเฮ็ดลาบแล้ว
เออ เอาแล้วปลามึงล่ะ
โอ้ย
เอามึงนางลงมึงนางลงมึงคุยกับกูก่อน
<laughs> ว่า
เออ
กูระปวดหัวขึ้นหลังคน
เอาฟังเด้อ มึงไปหาปลามา
แมน
เออไปหาปลามา
แมนครับ
สิมาเฮ็ดกิน
แมน
มึงเสียยังกิน
ลาบแล้ว
เอาแล้วปลามึงล่ะ
โอ้ยกะกลับไปงมปลามาแมันบ่
เออ
เออเขาสิไปหาปลา
เออ
เขาสิไปงมปลามาเขาได้ปลามาแล้วเขาจะมาเฮ็ดลาบแล้ว
เออ เอา แล้วปลามึงล่ะ
ก็เอาปลาน่ะมาเฮ็ดลาบแล้ว
อู้มึงอะบ่เข้าใจแล้วกับมันกันแล้ว เออแล้วก็ต้องเอาตัวแล้วมาเฮ็ด
เอา อืม
เออ
แล้วอยู่เทิงฟ้า
มึงกล้าไหม
แล้วก็อยู่เทิงฟ้า
อะไรเลยครับงงเลยอะไรกันวะ
เออ เออกูกำลังงงเลยไปว่าป่ามึงเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี่
รูปมันได้ปลามาแล้วแล้วมันลาบแล้ว
ฮะ
เฮ็ดหยังกิน
คืออะไรวะ
ปลา
เออ
ก็เอามาลาบแล้ว
แล้วแปลว่าอะไร
เอา แล้วป่ามึงล่ะ
ก็เอาปลาน่ะละมาลาบแล้ว
ไปไปไปหาหุ้มป่าก่อนไป
ไปครับดีเราไปหา
สรุป
อันนี้อันนี้คือสรุปมันจบไม่ลงนะ
ปลากัน
เออจบไม่ลง
ครับ
สรุปเฮียแล้ว
เฮียแล้ว
ไป เราไปหาปลากัน
ยังโมหู
ไปเร็วไปเร็ว
เออ
แล้วคือเดียว
ไป